ข้อมูลจากซายิด มัตแซ มิเนจาตซึ่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสด้านเศรษฐกิจและการเงินอิหร่านประจำมูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตยหรือว่า FDD ชี้นะคะว่า ในไตรมาสแรกของปีนี้ก็คือปี 2024 เนี่ย อิหร่านส่งออกน้ำมันถึง 141.7 ล้านบาร์เรล เฉพาะแค่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาส่งถึง 1.82 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะและล่าสุดในเดือนที่แล้วอิหร่านเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันจนไปอยู่ที่ 3.3 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่ง นี่คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของอิหร่านในวันที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรอย่างหนักนะคะงบประมาณแผ่นดินของอิหร่าน 40% เนี่ยมาจากการค้าน้ำมัน ถามว่าลูกค้ารายใหญ่ของอิหร่านคือใคร ลูกค้ารายใหญ่ของอิหร่านคือจีนนะซึ่งข้อมูลล่าสุดชี้ว่าจีนซื้อน้ำมันจากอิหร่านมากถึง 80-90% ของน้ำมันดิบทั้งหมดและน้ำมันที่อิหร่านขายนี้เป็นแบบลดราคาเพื่อชดเชยความเสี่ยงของผู้ซื้อในการทำธุรกรรมที่ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ ซึ่งนักวิเคราะห์รายนี้ก็ประเมินนะคะว่าหากราคาน้ำมันดิบของอิหร่านต่ำกว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ของสหรัฐราวๆ 15% และเพดานราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ 5% อิหร่านจะได้รับเงินจากการขายน้ำมันถ้าขายในปริมาณที่เราบอกไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 330,000 ล้านบาทถึง 366,000 ล้านบาทในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมานะซึ่งเป็นเงินที่มหาศาลมาก 300,000 กว่าล้านนะคะ ซึ่ง นักวิเคราะห์เขาเอาตัวเลขนี้มาจากไหน มาจากการประกาศเงินสำรองของอิหร่านนะเป็นเงินที่ต้องมีการ ระบุแล้วก็มีการเปิดเผยนะคะเพราะฉะนั้น นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เรียกตัวเลขเงินสำรองของอิหร่านเป็นสกุลเงินของอิหร่านเองเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าส่งออกน้ำมันได้เยอะนั่นเองนะคะ โดยในส่วนของ อิหร่านเนี่ยจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทำมาค้าขายน้ำมันได้ลำบากนะอย่างที่บอกไปก็คือเจอการคว่ำบาตรของสหรัฐตั้งแต่ปี 1979 และการคว่ำบาตรที่ผ่านมาเนี่ยก็หนักบ้างน้อยบ้างตาม ระดับความสัมพันธ์ที่มีขึ้นขึ้นลงลงของระหว่างสองชาตินะคะแต่ว่า ในช่วงที่มีการคว่ำบาตรหนักๆเนี่ยอิหร่านก็ ส่งออกน้ำมันลำบากเป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย การส่งออกน้ำมันของอิหร่านเนี่ย ทำได้ ดีกว่าเดิมนะการส่งออกน้ำมันของอิหร่านนับตั้งแต่ประธานาธิบดีไบเดนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เรื่องนี้ หมายความว่าอย่างไรนะคะหมายความว่าการขายน้ำมันได้เยอะก็แสดงว่าอิหร่านจะสามารถนำงบประมาณนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้ในการสนับสนุนกลุ่มต่างๆนะโดยเฉพาะ proxy ไม่ว่าจะเป็น เฮชบัลเลาะห์หรือว่าฮามาสเอง ซึ่ง มีการเปรียบเทียบนะว่าในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ในอิหร่านขายน้ำมันได้ยากกว่านี้ได้เงินน้อยกว่านี้ โดยที่ปรึกษาอาวุโสด้านเศรษฐกิจและการเงินของอิหร่านของ FDD รายนี้เปรียบเทียบนะคะบอกว่า ในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอิหร่านมีเงิน จากการขายน้ำมันเปรียบเทียบกับยุคของไบเดนเนี่ยน้อยกว่าประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์ เพราะว่าในช่วงของทรัมป์เนี่ยทรัมป์ค่อนข้างกร้าวมากกับอิหร่านนะเพราะว่า ก่อนหน้าทรัมป์เนี่ยผู้นำสหรัฐก็คือประธานาธิบดี บารักโอบามาตอนนั้นบารักโอบามามีแนวคิดในการที่จะนำอิหร่าน ขึ้นโต๊ะเจรจานะคะโดยมองว่าการคว่ำบาตรอย่างหนักต่ออิหร่านเนี่ย ไม่ได้ทำให้อิหร่านเนี่ย ล้มเลิกความพยายามในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ไม่ได้มีผลกดดันอิหร่านเพราะอิหร่านก็จะหาวิธีการในการที่จะ หาเงินมาได้อยู่ดีนะคะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยโอบามาก็พยายามจะเปลี่ยนนโยบายของสหรัฐในตะวันออกกลางจากเดิมที่เป็นการใช้อาวุธนะใช้กำลังแล้วก็ใช้นโยบายสายเหี่ยวมาตลอดนะโดยเฉพาะสมัยประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชซึ่งเป็นผู้นำก่อนหน้าบารักโอบามาบารักโอบามาอยากจะเปลี่ยน narrative นะหรือว่าเปลี่ยน วิธีการแก้ปัญหาในตะวันออกกลางในเมื่อใช้อาวุธใช้ กำลังไม่ได้เนี่ยลองวิธีการทางการทูตก็เลยเอาอิหร่านขึ้นโต๊ะเจรจาเมื่อปี 2015 นะคะ เพื่อที่จะให้อิหร่านเนี่ยให้ IAEA เข้าไปตรวจสอบโครงการอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ เจรจากับอิหร่านไม่ให้ มีการ ทำให้แร่ยูเรเนียมบริสุทธิ์จนถึงเกรดที่ผลิตอาวุธได้นะอันนี้คือคร่าวๆแลกกับการที่สหรัฐผ่อนคลายการคว่ำบาตรต่ออิหร่านซึ่งในช่วงบารักโอบามาก็เป็นช่วงที่อิหร่านสามารถที่จะ ขายของนะได้คล่องขึ้น พอมาสมัยทรัมป์บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ อันตรายนะอันตรายก็เอาสหรัฐออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์แล้วก็ใช้มาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านอย่างหนักซึ่งก็เป็นช่วงที่อิหร่านขายน้ำมันได้ลำบากนะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ รายได้จากการค้าน้ำมันในช่วงของทรัมป์เนี่ยมันลดลง แล้วก็มาดีขึ้นอีกครั้งในช่วงของไบเดนนะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับทรัมป์แล้วเนี่ยไบเดน อาจจะมีนโยบายคว่ำบาตรต่ออิหร่านที่ไม่หนักแน่นมากเท่ากับทรัมป์นะคะ นี่คือ เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไป แล้วก็การที่อิหร่านยังคงมีบทบาทเป็นผู้ผลิตน้ำมันที่สำคัญของโลกได้ถึงแม้ว่าจะถูกสหรัฐคว่ำบาตรก็ตาม ทีนี้ เราไปดูหน่อยนะคะว่า ถ้าเกิดสิ่งที่ไบเดนพูดเนี่ย มันกลายเป็นจริง ก็คืออิสราเอลจะโจมตีโครงสร้างด้านพลังงานของอิหร่าน โครงสร้างเหล่านี้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเราไปดูแผนผังตรงนี้กัน นี่คือแผนที่ที่แสดงให้เห็นโครงสร้างด้านพลังงานของอิหร่าน วงกลมสีเขียวคือทุ่งน้ำมันหรือว่าบ่อน้ำมันนะที่เรียกว่า oil field ส่วนใหญ่จะอยู่ทางตะวันตกของอิหร่าน บริเวณชายแดนส่วนที่ติดกับอิรัก ก็จะมีเมืองบุสเซอร์ ชีราชคานคัน แล้วก็อ่าวเปอร์เซียนะฮะอ่าวเปอร์เซียนี่ก็ ในนั้นจริงๆมีก๊าซธรรมชาติ มากมายมหาศาลด้วยนะฮะ บริเวณอ่าวเปอร์เซียนี่ เขาเรียกเป็นแหล่งก๊าซ North Field นะฮะซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีการแชร์พื้นที่กับกาตาร์ด้วย ส่วนวงกลมสีแดงคือ ทุ่งก๊าซหรือว่าบ่อก๊าซธรรมชาติ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในอ่าวเปอร์เซียอย่างที่บอกนะคะ North Field แล้วก็ที่เมืองคานคัน South Pars North Pars แล้วก็ North Field ซึ่งใกล้กับกาตาร์ ส่วนที่เห็นเป็นอาคารก็คือคลังน้ำมัน ซึ่งจะตั้งอยู่ตามเมืองใหญ่ๆ เช่น South Tabriz เคอร์มาซาน เตหราน อารัก อิสฟาฮาน อาบาดาน ซีราส แล้วก็บันดาอาบาสนะ นี่คือ โครงสร้างด้านพลังงานของอิหร่าน ซึ่งไม่เฉพาะ oil field หรือว่า บ่อน้ำมันเท่านั้น แต่จะมี บ่อก๊าซธรรมชาติหรือว่า gas field ด้วยนะฮะแล้ว จาก gas field หรือ oil field ก็จะเป็นคลังน้ำมันนะคลังน้ำมัน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมีการระบุว่า คือโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอิหร่านที่อาจจะตกเป็นเป้าการโจมตีของอิสราเอล